เอ็นน้อย โอ้ยปั๊มปลาดุกใหญ่ โดนหัวใหญ่วะ ปลาดุก
มินิเดินคลองอัพยางสองเส้นพร้อมเรดดอทตัวนี้ของจริงเอาเรื่อง
หัวเป็น โอ้ยอย่าเพิ่งหมดนะ ใช่ไหมเนี่ยปั๊ม เฮ้ยเล็งอยู่นี่ รถ อุ้ยสวายไม่กล้ายิงว่ะ เอ็นน้อย โอ้ยปั๊มปลาดุกใหญ่ โดนหัวใหญ่วะ กูจะบาด กูจะบาดปูนเนี่ย เฮ้ย กูจะบาดปูนไม่ใช่แล้ว ปลาดุก <laughs> ขนาดเข้าหัวไม่อยู่
ดูไซส์นะคะยาวกว่าเจ้ามินิอีกคุ้มสุดคุ้มค่ะ ใครว่ามินิแต่ผลงานไม่มินิเอาเรื่อง อุปกรณ์ที่จะได้ไปนะคะอย่างแรกเลยก็จะเป็นพานท้ายไม้ยางสวยๆหนึ่งชุด ราง เอ็ม เค หรือรางมะเฟืองหนึ่งชุด ท่อพัน พี อี หนึ่งชุด ปีกเหล็ก สี่สิบเซนหนึ่งชุดและยางสองเส้นนะคะ ที่สำคัญเลยก็จะเป็นเรดดอทพร้อมขาตั้งให้ไปอีกหนึ่งชุด ตัวนี้นะคะความยาวรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนนะคะ วันนี้มีสองแบบให้เลือกนะคะมินิ C3 และมินิ C4 ราคาครบชุดพร้อมใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้า บาทน้าเล็กจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญนะคะน้าเล็กรับประกันทุกการขนส่งเสียหายเคลมให้ฟรี สำหรับพี่ๆนะนะท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หรือว่าโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้าเล็กขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ